เริ่ม ตอนนี้รู้สึกตัวเองไม่มีประโยชน์ต่อคนรอบข้างหรือครอบครัว แต่ไม่รู้จะไปที่ไหน อยากหนีไปให้ไกลจากที่เป็นอยู่ ต้องทำยังไงถึงจะหนีจากความรู้สึกแบบนี้ โอ้โห ความรู้สึก ไม่มีประโยชน์ นะครับ ก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าต่อผู้คนรอบตัว หรือเราโดนพูดนะครับตำหนิต่างๆนะครับ หรือผู้คนเขามองว่าเราเป็น loser นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหารูปแบบหนึ่งของสังคมเรานะครับ ที่ เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ เป็นความต่างระหว่างเจนด้วยนะครับ ว่า คนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ที่มีมุมมองที่ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนรุ่น เก่าเนี่ยเขาก็ยังคงเชื่อในการ work hard นะครับ work smart ก็คือทำงานหนักนะครับ แล้วเด็กรุ่นใหม่บางทีเขาก็ ไม่ได้เชื่อเรื่องการทำงานหนักนะครับ แล้วจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นจากการทำงานหนักตรากตรำนะครับ นั่นไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่ขยันนะครับ อันนี้ก็ มันมีหลายสาเหตุปัจจัยนะครับ ที่ทำให้คนอื่นมองเราไม่ดีนะครับ วิธีอยู่กับความรู้สึกแย่เหล่านี้นะครับ ก็ควรที่จะ คุยกับตัวเองครับ อันดับแรกไม่ต้องวิ่งหนีไปไกลครับ เพราะว่าต่อให้เราไปไกลสุดล่าฟ้าเขียวนะครับ มันก็แค่เปลี่ยนสถานที่ร้องไห้นะครับ และมันก็คงเป็นเรื่องยากนะครับ ที่จะไปเปลี่ยนคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกให้ไปชนให้ไป คุยกับคนเหล่านั้นเนี่ย ผมว่ามันก็คงเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่า บางครั้งนะครับ คนบางคนเราก็คุยไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวนะครับ มันเป็นค่อนข้างคุยลำบากนะครับ เป็น เรื่องน้ำเหมือนน้ำท่วมปากนะครับ ไม่รู้จะพูดอย่างไรนะครับ เพราะว่าพูดดีไม่ดีแล้วไปคุยกับคนนอกเนี่ยเขาเป็นก็เหมือนเอาเรื่องที่บ้านไปคุยกับคนข้างนอก ซึ่งมันก็ไม่ดีนะครับ ซึ่ง ในมุมนี้นะฮะสำหรับ ถ้าเราเกิดกรณีเคสนี้เกิดกับเรานะครับ เราก็ควรที่จะ อยู่กับตัวเองครับ ต้องพยายามมีตัวเองเป็นเพื่อนให้ได้ครับ การมีตัวเองเป็นเพื่อนเนี่ยก็เหมือนกับการมีใครสักคนหนึ่งนะครับ คอยเข้าใจนะครับ ความรู้สึกแย่ของตัวเรานะครับ และความรู้สึกต่างๆที่ตัวเรามีต่อตัวเองนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสได้ อยู่กับความเป็นจริงที่เราเผชิญหน้านะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ มันไม่ง่ายครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้ง่ายครับ เพราะว่าคนเราส่วนมากนะครับ มักจะใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นนะครับ เพื่อว่าเราเนี่ยได้รู้สึกว่าการรักนะครับ มันต้องเป็นสิ่งที่เริ่มจาก การให้นะครับ <coughs> แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยให้ก็คือตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยควรเริ่มต้นจากตัวเราด้วยนะครับ เราควรจะให้ความรักนั้นกับตัวเราเองนะครับ การที่เรารู้สึกว่าคนอื่นมองเราไม่ดีหรือเรากลายเป็นภาระนะครับ หรือสำหรับคนอื่นนั่นก็เพราะว่ามันเกิดจากการที่ผู้อื่นนะครับ เขาปรามาสเราหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเราด้วยนะครับ ผมก็อยากบอกว่าเราอย่าด้อยค่าตัวเราเองนะครับ อย่าว่าตัวเองนะครับ อย่าไปโกรธตัวเองที่ดีหรือไม่ดีไม่ได้เรื่องอย่างไรนะครับ เราไม่ได้มีทางเลือกมากนะครับ เหมือนกับผู้คนต่างๆนะครับ เพราะว่าคำแนะนำเนี่ยพูดไปเนี่ยครับ มัน จะพูดแบบไหนก็ได้นะครับแต่คนที่อยู่ในสถานการณ์จริงๆเนี่ยอาจจะต้องเจ็บปวดนะครับหรืออาจไม่มีทางออกจริงๆนะครับที่จะหนีไปนะครับ จริงๆนะมัน ก็ต้องอดทนนะครับถ้ายังเป็นเด็กนี่ก็ควรจะอดทนนะครับเพราะว่า เราไม่มีทางเลือกนะครับที่จะ เผชิญสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีความรู้นะครับที่จะทำมาหากินได้นะครับก็ยังต้องพึ่งพาคนอื่นคนนั้นต้องอดทนนะครับแล้ว แต่จริงๆจังๆเนี่ยสิ่งที่อยากบอกก็คือ ถ้าเราทำให้ตัวเราเป็นเพื่อนของเราได้เนี่ย เราจะไม่รู้สึกด้อยค่าในตัวเองนะครับก็หมายความว่า ต่อให้เราโดนว่าโดนอะไรมานะครับก็ควรที่จะ ทบทวนตัวเรานะครับว่าเขาอยากให้เราทำอะไรนะครับแม้ว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำนะครับ ทำตามที่เขาสอนเลยนะครับแล้วมันไม่ดีเขาก็ยังว่านะครับ เราก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วเขาก็มาว่าเราอย่างนั้น มันก็จะแย่ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องอดทนให้ผ่านช่วงวัยที่ เราหลีกหนีไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อวันหนึ่งนะครับเราเรียนหนังสือหาความรู้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตนะครับหาเงินทองได้ด้วยตัวเองได้เมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้นก็ค่อยปลีกตัวแยกออกไปนะครับเพราะว่าถ้าตราบใดยังต้องอยู่ในสถานที่แบบนั้นนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากที่จะ ไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะครับหรือพยายามไปชนหรือพูดคุยนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้คนที่ถามคำถามนี้เข้ามานะครับ มีความอดทนนะครับสู้ๆนะครับ ความอดทนเนี่ยเป็นต้นทุนที่สุดยอดนะครับ คือถ้าในโลกใบนี้นะครับใครก็ตามที่สามารถอดทนได้นะครับกับเรื่องราวแย่ๆในชีวิตตัวเองนะครับเขาจะเป็นผู้ที่มีขันตินะครับหรือเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็ง ทางจิตวิญญาณนะครับหรือจิตใจนะครับไม่สั่นคลอนนะครับไม่ว่าจะเจออุปสรรคลำบากเพียงใดนะครับความเจ็บปวดที่ผ่านมาในวันนี้นะครับจะกลายเป็นเหมือนเกราะนะครับเป็นเหมือนกับ พลังเสริมเป็นพลังวิเศษของเราเลยนะครับความอดทนนี้จะกลายเป็นเหมือนพลังวิเศษของเขาที่ทำให้เรานะครับ ไม่กลัวสิ่งใดนะครับเพราะไม่ว่าจะเจอคนอื่นมาพูดว่าอะไรอีกแล้วนะครับเราก็จะทนได้นะครับเพราะว่าเราได้ผ่าน ความย่ำแย่ในจิตใจแล้วนะครับก็อยากเป็นกำลังใจนะครับให้กับคนที่ถามเข้ามานะครับ เพราะว่าการที่จะหลีกหนีปัญหาหรือเราจะไปพุ่งชนคุยอะไรนั้นผมก็เข้าใจนะครับการเปลี่ยนคนอื่นจริงๆแล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำ ยากนะครับเราเปลี่ยนคนอื่นค่อนข้างยากนะครับในมุมมองที่คนอื่นมีต่อเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาตัดสินเรามานะครับเพราะฉะนั้น เขาจะคิดอะไรกับเรานั้นเป็นเรื่องของเขานะครับส่วนเราต้องทำตัวเราให้ดีนะครับเราก็ต้องพยายามนะครับ ที่จะอดทนแล้วก็สู้นะครับ แล้วก็พยายาม ศึกษาความสามารถนะครับหาความรู้เพิ่มเติมในอาชีพอื่นๆนะครับเก็บหอมรอมริบเงินเล็กๆน้อยๆเตรียมพร้อมเตรียมตัวนะครับถ้ามีโอกาสก็ ทิ้งดิ่งครับออกไปตามล่าหาฝันของตัวเราเองนะครับก็สามารถที่จะหลีกหนีจากปัญหานั้นได้นะครับแต่ก็ต้องไปให้รอดนะครับเพราะนั้นต้องวางแผนให้ดีๆนะครับจะทำอะไร ก็ต้องคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบนะครับ ส่วนไอ้ความรู้สึกแย่ๆอย่างนี้นะครับก็ต้องอยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็ยอมรับมันว่าเขาก็ว่าเรามาอย่างนี้นะครับเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราก็อยู่ความรู้สึกแย่ๆนะครับหาอะไรทำนะครับหาหนังดูหาหนังสืออ่านนะครับหรือ ผ่อนคลายตัวเองให้ได้นะครับอย่าจมอยู่กับความเครียดมากเกินไปนะครับซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียกับเราในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับก็ หวังว่า <coughs> คำตอบจะมีประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับ ทำไมผู้สูงอายุส่วนใหญ่